ท่องตำนานไปกับอริชัย เรื่องเล่าอภินิหารของ หลวงปู่สวงเทวดาเล่นดิน EP หนึ่งพันห้าร้อยห้า ตอน เสาไม้ที่หลวงปู่ฉี่รถ ท่ามกลางญาติโยม ต่อยอดจากเรื่องราวปาฏิหาริย์ของเจ๊น้อยปักธงชัย ที่ได้พบกับหลวงปู่สวงเทวดาเล่นดินณวัดซับน้อยตำบลลำนางแก้วอำเภอปักธงชัยจังหวัดนครราชสีมา จนเกิดบารมีธรรมหนุนนำให้ถูกหวยรางวัลใหญ่หลายสิบล้านบาท สร้างความเลื่อมใสศรัทธาไปทั่วสารทิศ เรื่องราวอภินิหารของหลวงปู่สวงที่วัดแห่งนี้ ไม่ได้หยุดอยู่เพียงแค่นั้น แต่ยังคงถูกเล่าขานผ่านประสบการณ์ตรงของลูกศิษย์ผู้ใกล้ชิดอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของพี่อุ่นใจที่ได้สัมผัสกับอภินิหารต่างๆของหลวงปู่จนเกิดความศรัทธาอย่างหมดหัวใจ พี่สนองที่เคยมีโอกาสได้เล่นว่าวกับหลวงปู่อย่างใกล้ชิด ซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงความเรียบง่ายและเมตตาอันประมาณมิได้ของท่าน หรือเรื่องที่เจ๊แดงได้เห็นกับตาเมื่อหลวงปู่ล้วงเข้าไปในย่ามคู่กายของท่านแล้วหยิบธนบัตรใบละ หนึ่งพัน บาทออกมาเป็นปึกใหญ่ราวกับเสกขึ้นมาได้ เรื่องราวเหล่านี้ล้วนเป็นเครื่องยืนยันถึงบารมีอันเหนือโลกของหลวงปู่สวงได้เป็นอย่างดีและในคลิปนี้พระอาจารย์สงกรานต์ได้เมตตานำทีมงานไปถ่ายทำบนศาลาหลังใหญ่ ที่สามารถจุคนได้ร้อยกว่าคน ศาลาหลังนี้เต็มไปด้วยพลังศรัทธาของชาวบ้านและลูกศิษย์ที่ร่วมใจกันสร้างเสร็จภายในระยะเวลาเพียงประมาณหนึ่งเดือนเท่านั้น เพื่อเตรียมต้อนรับการมาโปรดของหลวงปู่สวงโดยเฉพาะและบนศาลาหลังนี้เองคือที่ตั้งของตำนานบทสำคัญที่ผู้คนต่างกล่าวขานกันไม่รู้จบนั่นคือเสาไม้ศักดิ์สิทธิ์ที่หลวงปู่สวงได้เดินมาและปัสสาวะรดเอาไว้ ซึ่งในตอนแรกอาจจะไม่มีใครเข้าใจในนัยยะที่ท่านทำ ขอเชิญท่านมารับชมไปพร้อมๆกันเลยครับ ในวาระแห่งศรัทธาที่เดินทางผ่านกาลเวลาเราได้กลับมาเยือนสถานที่อันทรงคุณค่าแห่งนี้อีกครั้งหนึ่ง ศาลาไม้ที่ยืนหยัดเป็นประจักษ์พยานแห่งแรงศรัทธาของชาวบ้าน และเป็นพื้นที่ที่ครั้งหนึ่งเคยได้รองรับบารมีธรรมขององค์หลวงปู่สวงเทวดาเล่นดินที่ผู้คนเคารพรักยิ่ง พระอาจารย์สงกรานต์ท่านได้เมตตานำเราย้อนรำลึกไปสู่อดีต ท่านชี้ให้เราเห็นภาพในวันวานของศาลาหลังนี้ ท่านเล่าว่าศาลาหลังนี้หากว่าย้อนกลับไปในสมัยนั้น ก็ยังไม่ได้สูงสง่าอย่างที่เราเห็นกันในวันนี้หรอกนะ สมัยก่อนนั้นศาลาหลังนี้ถูกยกพื้นขึ้นมาสูงเพียงแค่ประมาณหนึ่งเมตรเท่านั้นเอง เกิดขึ้นจากน้ำพักน้ำแรงความรักและความศรัทธาของชาวบ้านทุกคนในละแวกนี้ พวกเขาต่างร่วมแรงร่วมใจกันสร้างขึ้นมาด้วยหัวใจดวงเดียวกัน นั่นคือการสร้างที่พักที่สมเกียรติเพื่อรอต้อนรับการมาโปรดของหลวงปู่สวง กาลเวลาผ่านไป ด้วยความจำเป็นและเพื่อการบูรณะให้มั่นคงแข็งแรง ศาลาหลังนี้จึงถูกดีดหรือว่ายกให้สูงขึ้นมาเท่าตัว เป็นความสูงสองเมตรอย่างที่ปรากฏในปัจจุบัน แต่ไม่ว่าศาลาจะเปลี่ยนไปอย่างไร จิตวิญญาณและความทรงจำณสถานที่แห่งนี้ยังคงประทับอยู่อย่างมิเสื่อมคลาย พระอาจารย์บอกว่าตรงนี้บริเวณใกล้ๆกับเสาต้นนี้คือสถานที่ที่หลวงปู่ท่านจะมานั่งจำวัดพักผ่อนอิริยาบถ เป็นมุมสงบที่ท่านเลือกเอง พวกเราก็รู้กันแล้วว่านี่คือที่ที่หลวงปู่อยู่ไม่มีใครกล้าล่วงเกินหรือว่าไปนั่งทับที่ของท่านโดยเด็ดขาด และที่บริเวณด้านหน้าตรงนั้นพี่อุ่นใจบอกว่าจะมีการก่อกองไฟเอาไว้เสมอ โดยจะมีแผ่นเหล็กหนาๆรองอยู่ที่พื้นข้างล่างเพื่อกันไม่ให้พื้นไม้ไหม้ ไฟกองนี้จะลุกโชนให้ความอบอุ่นอยู่เสมอ โดยเฉพาะในยามค่ำคืน เป็นดั่งแสงสว่างและความอบอุ่นที่หลวงปู่เมตตามอบให้แก่ศิษยานุศิษย์และชาวบ้านที่แวะเวียนกันมากราบไหว้ท่านไม่ขาดสาย ผมจับภาพของพัดลมเพดานโล่งๆ ที่เก่าคร่ำคร่า ซึ่งผมคิดว่าคงจะไม่สามารถทำงานได้ ผมเริ่มถ่ายทำจากพัดลมเพดานก่อน มันคือสัญลักษณ์ของกาลเวลาที่ผ่านไปเนิ่นนาน ก่อนที่ผมจะค่อยๆเลื่อนมุมกล้องลงมายังพื้นที่ว่างเปล่า แต่ไม่ว่างเปล่าในความรู้สึก พื้นที่ตรงนั้นคือสถานที่ที่หลวงปู่เคยนั่งอยู่ ผมค่อยๆก้าวเท้าเดินเข้าไปอย่างช้าที่สุด เชื่องช้าและมั่นคง เพื่อไม่ให้ภาพในกล้องวิดีโอสั่นไหว สมัยนั้นเทคโนโลยีกันสั่นยังไม่ดีเท่าทุกวันนี้ ทุกย่างก้าวต้องอาศัยการควบคุมและสมาธิอย่างสูง แต่ในขณะที่ขากำลังก้าวเดินไปนั้น ในใจของผมกลับไม่ได้จดจ่ออยู่กับเรื่องเทคนิคการถ่ายทำเพียงอย่างเดียว ผมได้ตั้งจิตอธิษฐานเงียบๆถึงหลวงปู่สวง หลวงปู่ครับ ลูกมาถึงที่นี่แล้วด้วยความศรัทธา หากบารมีของหลวงปู่ยังคงสถิตอยู่ณสถานที่แห่งนี้ หากสิ่งที่ลูกได้ยินได้ฟังมาคือเรื่องจริง เมื่อลูกเดินไปถึงจนถึงจุดที่หลวงปู่เคยนั่ง ขอให้ลูกได้เห็นปาฏิหาริย์ ขอให้ลูกได้เห็นเป็นตัวเลขสักชุดเถอะ ผมค่อยๆขยับกล้องเดินเข้าไปถึงจุดที่หลวงปู่เคยนั่ง จะเรียกว่าเป็นการย่องก็ได้เพราะไม่ต้องการให้ภาพสั่นไหว และเมื่อผมเดินย่องไปจนถึงจุดที่หลวงปู่นั่ง ปาฏิหาริย์ก็บังเกิดขึ้นตรงหน้า เมื่อผมเดินไปถึงจุดนั้นพอดี สายตาก็พลันสะดุดกับตัวเลขที่เขียนด้วยเมจิก ที่อายุผ่านมากว่า ยี่สิบ ปี ทำให้มันเลือนราง แต่สามารถจะมองเห็นเป็นตัวเลขได้อย่างชัดเจนจนน่าขนลุก หัวใจผมเต้นระรัว ผมเพ่งมองซ้ำแล้วซ้ำเล่าเพื่อให้แน่ใจ ใช่แล้ว ไม่ผิดแน่ ตัวเลขสามตัวปรากฏเด่นชัดอยู่ตรงหน้าผม เก้าสองหนึ่ง ผมรีบเรียกให้พี่ๆกรรมการวัดที่อยู่ในบริเวณนั้นมาดู ทุกคนต่างพากันตกตะลึงและประหลาดใจเป็นอย่างยิ่ง พวกเขาพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า เป็นไปได้อย่างไร ก่อนที่ทีมถ่ายทำจะมาถึง เราเพิ่งทำความสะอาดเช็ดถูศาลากันทั้งหลังอย่างละเอียดทุกตารางนิ้วแต่ไม่มีใครเห็นรอยตัวเลขตรงนี้มาก่อนเลยแม้แต่เพียงคนเดียว ความอัศจรรย์ในวันนั้น ทำให้ผมตัดสินใจนำเลขที่หลวงปู่เมตตาประทานให้ไปเสี่ยงโชคกับสลากกินแบ่งรัฐบาลด้วยความหวังเล็กๆในใจ และเมื่อถึงวันประกาศผลรางวัล ปรากฏว่าเลขท้ายสามตัวรางวัลที่หนึ่ง ที่ออกในงวดนั้นก็คือ เจ็ดสองหนึ่ง เฉียดไปเพียงตัวเดียว ตอนนั้นเองผมฉุกคิดขึ้นมา หรือว่าแท้ที่จริงแล้ว ตัวเลขที่ผมเห็นนั้นอาจจะไม่ใช่เลขเก้าแต่เป็นเลขเจ็ด ที่มีลักษณะคล้ายกัน หรืออาจจะเป็นเพราะว่าตาของผมในขณะนั้นที่พร่ามัวไปด้วยความตื่นเต้นปิติ จึงมองผิดเพี้ยนไป หรือว่านี่อาจจะเป็นปริศนาธรรมที่หลวงปู่ต้องการจะสอนเราว่า โชคลาภเป็นเพียงสิ่งชั่วคราว แต่ศรัทธาและปาฏิหาริย์ที่ได้ประสบด้วยตนเองนั้นคือสิ่งล้ำค่าที่จะประทับอยู่ในใจของเราไปตลอดกาล พระอาจารย์สงกรานต์ได้เล่าต่อว่า เรื่องราวปาฏิหาริย์ของหลวงปู่ที่นี่ยังมีอีกมากมายนัก แม้แต่เรื่องที่คนธรรมดาอาจจะมองว่าแปลกประหลาด อย่างเช่นเสาต้นนี้ ณที่ตรงนี้เอง ท่ามกลางสายตาผู้คนมากมายที่มานั่งกันอยู่เต็มศาลา หลวงปู่ท่านกลับลุกขึ้นมาแล้วขับถ่ายอุจจาระลงที่โคนเสาต้นนี้อย่างหน้าตาเฉย โดยที่ไม่มีใครได้กลิ่นเหม็นแม้แต่น้อยนิด ตรงกันข้าม กลับมีกลิ่นหอมอ่อนๆคล้ายกับกลิ่นดอกไม้ป่าโชยออกมาแทน นี่คือการแสดงให้เห็นถึงการอยู่เหนือโลกสมมุติบัญญัติขององค์ท่าน ท่านไม่มีความยึดมั่นถือมั่นในสิ่งใด เป็นการสอนธรรมะโดยที่ไม่ต้องใช้คำพูดแม้แต่เพียงคำเดียว ความทรงจำเกี่ยวกับหลวงปู่ไม่ได้มีอยู่เพียงในคำบอกเล่าของพระอาจารย์เท่านั้น แต่ยังคงแจ่มชัดอยู่ในหัวใจของศิษย์ใกล้ชิด อย่างเช่นพี่อุ่นใจพี่สนอง ทั้งสองท่านได้ช่วยกันชี้จุดต่างๆที่หลวงปู่เคยมานั่งพักผ่อนและจำวัดอยู่เป็นประจำ ทุกคำพูดทุกแววตาของพวกท่าน สะท้อนให้เห็นถึงความรักความเคารพและความผูกพันอันลึกซึ้งที่มีต่อองค์หลวงปู่สวง พี่อุ่นใจยังเล่าต่อว่าในวันนั้นมีตู้รับบริจาคจากทางวัด แบงค์อัดกันแน่นจนเต็มตู้จากแรงศรัทธาของสาธุชน นี่ไม่ใช่เป็นเพียงภาพของเงินบริจาค แต่คือภาพสะท้อนของบารมีธรรมแห่งองค์หลวงปู่สวงที่ยังคงแผ่ไพศาลและดึงดูดผู้คนให้หลั่งไหลกันมาทำบุญสร้างกุศลณสถานที่แห่งนี้อย่างไม่ขาดสาย เรื่องราวของตัวเลข เรื่องราวของปาฏิหาริย์และเรื่องราวเหนือโลกทั้งหลายณศาลาแห่งนี้ได้ตอกย้ำให้เราเข้าใจว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่แท้จริงนั้นไม่ได้อยู่ไกลตัวแต่อยู่ในศรัทธาที่มั่นคง อยู่ในความดีที่เรากระทำ อยู่ในความทรงจำอันงดงามที่จะเชื่อมโยงเราไว้กับบารมีของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ดุจดังที่บารมีของหลวงปู่สวงยังคงสถิตอยู่ณศาลาแห่งนี้ตราบนิจนิรันดร์ ก่อนจากกันอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อท่านจะได้ไม่พลาดในคลิปต่อไป และถ้าหากว่าไม่เป็นการรบกวนมากเกินไป ขอให้ท่านช่วยแชร์ไปให้กับคนที่ท่านรัก สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวไปก่อนแล้วสวัสดีครับ